สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืนที่ผมชอบเล่นนะ แต่คือเล่นไม่เก่งนะทุกคน เราลองไปลองดูก็ว่าจะเป็นปืนอะไรนะ ลองคิดนะปืนที่ส่วนมากจะ drop ในวงฟ้าฮะ ให้ทุกคนเดาว่าจะเป็นปืนอะไร
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
<laughs> เป็นปืนที่ยิงได้แค่นัดเดียวนะทุกคน <laughs> ผมว่าน่าจะเดาไม่ยากแล้วนะ ปืนที่มันยิงได้แค่นัดเดียวก็มีไม่กี่ปืนนะทุกคน ลงไปแล้วโหนี่ไม่ใช่ปืนนี่นะ
ได้ปืนแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ปืนไฟนะทุกคน มันไม่ใช่ปืนตระกูลปืนพกนะทุกคน <laughs> เอาปืนไฟไปกินก่อนแล้วกัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันเอาคืนว่ะ สงสัยปืนไฟนั่นเนี่ยเผาตูดมัน ปืนนี้ก็ยังไม่ใช่นะทุกคน อันนี้มันยิงที3นัดนะทุกคน โอ้โหไม่ดาว ไม่โดน อู้ไม่โดนหัวได้ยังไงเนี่ย โอ้โห กลัวมึงจะตาย ไอ้บ้าเอ้ย มันก็ยังไม่ใช่ M14 นะทุกคน AKS ก็ไม่ใช่นะ <laughs> ต้องตามหากันต่อไปฮะ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้นะ ปืนที่ในวงฟ้าโอกาสที่มันจะ drop มีมาก โอ้โห ไม่ตายจริงๆว่ะ ทำไมวันนี้มันเล่นปืนอะไรก็ไม่เข้าหัวมันนะ โอ้ เฮ้ย ไม่เดาได้ไงวะเนี่ย เข้าหัวนะเมื่อกี้ โอ้ย เลือด 2,000 หรือไงเนี่ย <laughs> สวยฮะ ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอปืน มาแล้วครับทุกคน เห็นไหมที่ผมอ้อยติดอยู่ด้านหลังคือปืนอะไรฮะ มันคือ Barrett นี่นะทุกคน เป็นปืนที่ผมชอบเล่นนะ แต่คือผมเล่นไม่เก่ง <laughs> ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ ชอบเล่นก็จริงนะ แต่เล่นไม่เก่งนะทุกคน ชอบจริงๆนะเวลายิงหัวอ่ะ ทีเดียวนัดเดียวร่วงเลยฮะ หมวก3ก็เอาไม่อยู่ แต่หมวก4นี่ไม่แน่นะทุกคน เหมือนกับมีตัวหนึ่งวิ่งขึ้นมา <laughs> ยิงไม่โดน เอ้า ติดกำแพง อาบตัวเข้าไป เออเนี่ยอาบตัว ผมชอบอย่างหนึ่งนะ Barrett มันยิงทะลุ ice wall ได้นะ ผมเลยติดใจหน่อย แต่ถ้ามี AWM ก็จะเล่น AWM นะ แต่คือตอนนี้เราไม่เจอไงประเด็น เหมือนกับว่าจะมีคนเหยียบ AirDrop อยู่อะทุกคน มันอยากได้ AWM หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ไง โอ้โห มันปิดทั้งด้านข้างด้านขวามาเลย มันเหลือบนหัวนะ มันไม่ได้ปิด โอ้โห มันกับ อุ๊ย ตก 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 เอาลั่น ลั่น มีลั่น มีละ <laughs> หมวก3ก็เอาไม่อยู่อะ 500 เลย ตั้ง500ถ้ามันยังยืนอยู่ในเลือดมันน่าจะ 2,000 แล้วมั้ง
กำลังยึด airdrop ต้องการเยี่ยมเลย
โอ้มันใช้ปืนนี่นี่เองอุ๊ย เดี๋ยวเฮ้ยลูกซองกูไปไหนวะเนี่ย ผีหลอก <laughs> ลูกซองหลุดมือไป
ของอยู่นี่
นี่ไง โอ้โห ไปดีกว่า มีคนมาชุบกันแถวนี้เหรอ เอาสวน ไม่โดนหัววะเนี่ย โอ้ย ชุบกันแล้วฮะมันชุบกันแล้ว สุ่มแล้วกันเผื่อฟุกติดหัว เปลี่ยนที่เล่นกว่าฮะ บนนี้น่าจะน่าเล่นที่สุดละยิงหัวด้วย มันยิงได้ไหมเนี่ย <laughs> เหมือนกับมุมมันจะ บั๊กนะทุกคนเปลี่ยนหลังดีกว่า อุ้ยมันสวน อุ้ยไม่ติดหัวได้ไงติดไอ้วอลเฉย ขอเน้นๆโอ้โหไม่ติด <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยมีคนเนียน มันจะหลอยด่างกูไหมล่ะ เกือบตายนะตัวเนี้ยเดี๋ยวก่อนระวังมันหน่อยผมต้องระวังเป็นตัวพิเศษเลยตัวนี้ <laughs> มันหลอยหลังว่ะ เกือบตายเมื่อกี้ ไปไหนละโอ้โหนี่ไง วิ่ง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  เอา เพื่อนเราแพ้มันเฉย เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนนะ ถ้าเพื่อนโดนมันยิงอ่ะเพื่อน เมื่อกี้ช็อตวัดใจแล้วนะ ยิงสไนแบบไม่ซูม มาสถานีต่อไป จุดรวมพลมีตัวอยู่นิ่งบอดหรือเปล่าเนี่ย เอายังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ มีล่วงมีล่วงอุ๊ย หอคอยยิงมาเหรอ โอ้ไม่มีหอคอย ยิงขู่นั่นนะเมื่อกี้ มึงหลบอยู่ไหน มึงหลบอยู่ไหน นี่เนี่ยสามอ๋อนี่ไง ตรงหน้านี่แหละปัง ขอวัดด้วยสายตา หัวเต็มเต็มฮะไอปลาปิ้ง เป็นปลาหัวขาดเลยมึง <laughs> เป็นปลาหัวขาดเลยมึง โอ้ย
ขอของหน่อย
เอาเรื่องว่าจุดรวมพลของจริงเลย หลังคาเป็นที่ฮิตที่สุดในตอนนี้ละ เอา โอ้โหไม่ตาย แต่มันก็เกือบเหมือนกันอะโดนอัดโตเข้าไป เต็มกลางตัวเลยมั้ง เอาจริงเราอยู่บนหลังคานี่เป็นเป้าให้อยู่เนี่ย <laughs> เด่นมาก เอ้า เพื่อนดาวก็หมดเลย เอาโดน จับขา อุ้ย <laughs> มีคนโดนจับขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยืนนิ่งๆนะ นิ่งๆนะโอ้โหหมดตี้ไปแล้วฮะ เอ้าเหลือผมคนเดียวละสรุป ช่วยเบอร์ 4ก่อนดีกว่า เฮ้ย เห็นลิง ไอ้ลิง ไอ้ลิง มาดิวัดใจกันเลย หมดตี้ไปเด้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่หมดยังไม่หมด เห็นมึงละ ขอหัวเน้นๆ ปั้ง <laughs> เรียบร้อยฮะ โอ้โห เราชนะจนได้ว่ะ น่าจะขึ้นแรงแดงแล้วมั้งรอบเนี้ย เดี๋ยวเราสรุปแรงดีกว่า น่าจะขึ้นแดงแล้วเนี่ย โอ้โห Diamond V ฮะ โอ้โห แรงแดงแล้วทุกคนกว่าจะขึ้น